สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูความคืบหน้าของงานบายเนีย บี เอส ซี บายซีเนีย สองพันสิบสาม กันเลยนะครับ เราก็มาดูบริเวณรอบๆงานกันเลย
ไว้ผู้จาทำหน้ามึนมึนพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยไกลวินมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเรา
นี่ก็ เป็นซุ้มเค้กนะครับ ยังได้เท่านี้ ใจเย็นๆใจเย็นมาดูหน้าเวทีกันเลยนะครับ ว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว เป็นผลงานของน้องปีหนึ่งนะครับ ซุ้มหน้าเวที กำลังตอกอยู่เลยนะครับ
ต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิด
ครับสำหรับซุ้มนี้ก็เป็นการจัดดอกไม้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ของที่ระลึกให้กับรุ่นพี่นะครับ
จุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
โมสวยไหมคะ อยากรู้ไหมคะว่าเรากำลังทำอะไร
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
ให้พี่อยู่ ก็ต้องดูงานใบเนียค่ะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ
ยีหนอ
ครับเรามาดูช่างไฟจำเป็นนะครับ วันนี้ น้องจิงโจ้นะครับ
ไฟจะช็อต
เป็นช่างไฟจำเป็นนะครับ
ด้วยแหละ
น้องดองแดงนะครับ แล้วก็น้องเอื่อนนะครับ เป็นผู้ช่วยช่างไฟ
แต่ก็หน้าตา
สวัสดีครับ ก็ กำลังต่อไฟครับ ก็งานใบเนียครับ ตอนนี้ก็ต่อได้อันดอกเดียวเองครับ เยอะมาก
ที่ยังฮีหรือว่าเกาหลีเจอ
ครับ เดี๋ยวเราก็มาดูแม่งานใหญ่ของงานนี้นะครับ แนะนำตัวแม่งานใหญ่หน่อยเร็ว เขาเป็นแม่งานนะครับ คนนี้เป็นผู้บงการทุกอย่าง ใช้คำว่าบงการทุกอย่างของงานนะครับ น้องจอนจัดสิบสี่นี่เอง ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก รู้สึกรู้สึกดีครับเพราะงานใกล้เสร็จแล้วครับ
ไม่จริงนะครับ งานยังไม่เสร็จไม่ถึงไหนเลย เดี๋ยวเราไปซุ้มต่อไปกันต่อมาดูซุ้มสุดท้ายนะครับ เป็นซุ้มทางเข้าของงานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าก็คืบหน้าไปมากแล้วนะครับ ภาพรวมของงานก็ไปได้เยอะแล้วนะครับ ก็
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ขอเชิญพี่ๆทุกคนนะครับ เข้าร่วมงานนะครับ บี เอส ซี by Senior สองพันสิบสาม นะครับ ในคอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า Royal Palace นะครับ หรือว่าค่ำคืนแห่งความสำเร็จนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้น้องๆก็เตรียมงานกันต่อนะครับ เดี๋ยวก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย